นี่นี่
ได้ยังปูน้อยอีกคือเก่าบ่
น้อยไม่มีแนวอื่น กันน้ำหลายๆท่วมรวดเบิดทอดทางฝุ่นโอ้ยคนไปสวนเขียดจ้า
ว่านะ เขียดจะหน้าบ่ครับ
เขียดจ้าน่ะ
อืม
หัวเขียดจ้า
ระวังเด้อคนท้องเดี๋ยวสิมื่นเด้
จับ
<laughs> ได้บ่ ปูน้อยอีกคือเก่าบ่
ปูน้อยกับปูน้อย
อืม
เอาไปซุปแป้งทอดมาดิ
โอ้ยคักอยู่
โอ้ยเขียดจ้าก็มี อีก
เป็ดเนี่ยเบ็ด เป็ดดักไปรอปลาคอใหญ่ นี่
โอ้ยขันน้ำมากหลายๆฝุ่นไปสอนทางโน้นกลาง
ตัวงามอยู่เด้นะ
แยกกวางเขียดจ้าก็มีแยกกวาง
ปูน้อยครับ
นั่นตัวเดียวหรอกวะ
อืม
แล้วคนที่ย่างไปบ่พูดว่าไป
โอ้ยลมบ่อยๆน้ำท่วมเขางามๆครับพี่น้องเอ้ยเสียดาย แต่นาย
ของเจ้าไม่ตะวันบ่
น้ำเข้ามาเมื่อคืนนี่ครับ เขาเจ้ามาสอนเอาอีปูน้อย เขียดจะหน้า ไป เอาเบิ่งดู
นี่ก็อีกับปู
อ้ออีกับปูน้อย
อืม
ดุนเกาะเบ็ดเฮ็ดเงี้ยเบ็ดพอดี
อืม ซุปแป้งทอดวันเด้กี่วะ
โอ้ยหลายเลย
ก็แล้วน้อยบอกมาตัวอย่างแม่คุณ
ปูน้อยไหม
มันเพียงว่าตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยเนาะ อีปูได้หลายเดี๋ยวมัน
อืม
มันใหญ่เนาะ ยุโคกก็มีเด้
อืม
อยู่อันยุคล่องกัน น้ำมันคอยมองตกเนี่ย นี่กระปูน้อยสิล่ะ
ใช่ปะ
เดี๋ยวมันมีเขียดยาว่ะ
โอ้ปูน้อย
เอางวดก่อน
เขียดจะหน้ามาเห็นมีเนาะ
นี่ว่าเห็นตัวนึงว่า
เห็นเห็นตัวเดียว
งวดหัวปี
โอ้ยเบิ่งดีๆเลยครับหลายอยู่ดีนะ
ฮะหน่อยพด
นี่ตัวหนึ่งไตอยู่ ตัวน้อยคนบ่สองตัว เอาไปโลด ไปค้างไว้ ไปเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
<laughs> อ่า โอ้ยปูน้อยล้วนๆเลย
กูหน่อยอีดีดิ
อืม เพื่อนนะ สอนรอบละสี่ห้าโตนั่นตัวหนึ่งครับนั่นสองโตซ้ำ นั่นตัวน้อยพ้นบ่
โอ้
<laughs> ไหม จักรอบนี่ สี่ห้ารอบหนึ่งเนาะ โอ้ยในเมืองไร
อยู่บวกกันยังค่อยถือดี
อืม
เราทางอ่อน
เดี๋ยวมาบาท่าน
อ่อนหลายปูอ่อนหลาย
กระดองยังบ่แข็งนะปูนิ่มบ่เป็นปูนิ่มๆมันวะ
นี่นี่นี่มาเว้ย
เฮ้ยบาทนี่
ใช่ อ่ะ
โอ้พุ่นนะ พุ่นนะแตกจนจนอยู่
เอาให้
โอ้ยคุ้มเลย อืม
นั่งตัวน้อยเลย
น้ำท่วมเขาครับ พากันสอนอีปูโอ้ยมวนกุบ เออดูนะ แปดสิบตัว
เอ้ยบ่แดงก็ดี ตัวน้อยคือก็หลายคนทั้งน้อยทั้งบัน
อืม เราฟังนี่ได้ครับนี่ เดี๋ยวแห่ฟังไปดีกว่า ผมบ้านอาซิมี
ละ ฟังแท้ๆ
อืม ขึ้นโคกมันแล้วบ่ มีป่ะครับ อ้าว <laughs> มีดอิมซิม กลับทางเก่าดีกันเนาะ
แข้งไหนบ่มีสิดิ
เออ
มีอยู่ติดอ่ะ
อย่าหลายๆบ่ค่อยมี
กำลังว่างเลาะนี่ครับ
มีปะ ได้อยู่ติ
มีอยู่ทางคนหลายสองสามตัว เอาอีก
มันอยู่น้ำปลาหกหกบ่ คือจังได อยู่น้ำปลาหกหกบ่ เนี่ย ใส่ได้หลายบ่
บ่ มันทางตัวเว้น
เออตัวงามเยอะเนี่ย เออไอตัวเดียวติเนี่ย เดี๋ยวมาตัวหนึ่ง ตัวนิดเดียวตัวเดียวตัวงาม ตัวเดียวเป็นตัวนิดเดียวตัวใหญ่ติ ตัวเดียวตัวงามๆตัวใหญ่ๆโอ้ยขังจากมือเนาะเนี่ยเนาะ แต่นายดิ ขอให้มันพ้นเนี่ยเนาะแต่ฝนมามา
เป็นไฟอยู่เขาเจ้าบ่ไปอัดไฟมันก็
แต่ขี้ฟ้าขี้เมฆก็เต็มมายาอยู่ไหม ไฟเพิ่นอัดบ่คือปล่อยยาวเลยติคือจังไดครับ
บ่อัดดอก
ปล่อยลงเลย
นี่กัน
โอ้ ตายงอมแงมงอมแงมนี่ครับ อ่า อืม
นั่นแหละแม่งกิน
เปิดวิกฤตเป็นโอกาสน้ำท่วมสอนอีปูครับมันมวนกัน
อันนั้นตัวนี้ แม่งละงำ
มันยังใช่ โอ้แมงนางงำ ไอ้ม่งตัวนี้ไอ้ม่งแมงปอมันปะ แมงนางงำ ก็จะเป็นแมงปอ